สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับต่อ Torpedo อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่มหาลัยนะครับ ซึ่งมาเดินเล่นไม่มีอะไรทำนะครับ ผมก็เลยคิดค้น อย่าเรียกว่าคิดค้นเลยไปก๊อปชาวบ้านมา
หน่อย
<laughs> challenge หนึ่งเว้ยที่ต่างประเทศอ่ะเขาเรียกว่าลาวา challenge ซึ่งลาวา challenge เนี่ยประเทศไทยก็คงยังไม่ค่อยได้เล่นกัน แดดร้อนอย่างนี้นะครับ เราควรเล่นลาวานะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะแสดงตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นตากล้องพูดมาว่าเอ้ยตรงนี้เป็นลาวา
แล้วก็นับ
เราก็นับถอยหลังนะครับ คนที่หาพื้นที่ขึ้นไปก็คือพวกเรา โอเค เดี๋ยวอ่ะลองดู
ตรงนี้ลาวา ห้าสี่ สาม สอง อย่างนี้คือรอด
เออตรงนี้คือลาวา ตรงนี้ขึ้นอีกชั้นหนึ่งได้
นะฮะ
นับถอยหลังห้าสี่สามสองหนึ่งอะไรเงี้ยแค่หาพื้นที่ที่หาเอาตัวรอดไม่ได้อะคนนั้นก็คือตาย
โอเค
ตายบนลาวา
อืม
โดนเผาแหวกตายเลย
ต้องมีท่าตายด้วยนะเว้ย
เหรอ
เออถ้าแบบโดนลาวาหลอมละลายทำ
เฮ้ย ตรงนี้เป็นลาวา ดูดู ดู
ตรงนี้ลาวาห้าสี่ สาม สอง โอเครอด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  ตรงนี้ลาวา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยยังรอดด้วย โหดจังวะ รู้สึกเหนื่อยไหมเพื่อน
รู้สึกได้มาออกกำลังกาย
ตรงนี้ลาวา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถามหน่อยแดดร้อนไหม
ร้อนดิ มันเล่นอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ลาวา รอดเหมือนกัน
ตรงนี้ลาวา ห้าสี่ สาม สอง
รอดรอด
รอด
ยังรอดอยู่นะเนี่ย มันแบบเบเบมากๆเลย
เบเบ้มากๆสงสัยเราต้องเปลี่ยนด่านไปแล้วล่ะ
ด่านอะไร
ด่านห้องเรียนนี่
โอ้โห
เข้าไปปุ๊บนี่อาจารย์เอาไม้เรียวไล่ฟาดเลยปุ๊บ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 ตรงนี้ลาวา ห้า สี่ สาม โหถ้าตกน้ำนี่ไนกี้แม่งพังเลยนะมึง ไนกี้เป็นไน
มึงจะไปสนไนกี้ทำไมวะมึงสนกูดิ
ตรงนี้ลาวา ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ลงมาแล้วนะก่อนที่ยามจะมาเห็นอีกตรงนี้ลาวาห้าสี่ สาม เฮ้ยแม่งง่ายไปว่ะ
ง่ายไป
ง่ายไปง่ายไปตรงนี้ลาวา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก้า เดี๋ยวก่อนนะครับ
ฮะ
อันนี้เป็นลิงเหรอฮะ
พอเหอะ
เฮ้ยลาวามันยังท่วมอยู่เลย
ฮะ
ลาวายังอยู่เลย อันนี้ยอม
ยอมตายดีกว่า
ยอมตายเราถือว่ารอดแล้วกัน
ตรงนี้ลาวา โอ้โห โคตรลงทุนอะ ขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย
ตรงนี้ลาวาห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉียดฉิวเฉียดฉิว
รอดรอด แล้วเราเข้าไปตรงโน้นอ่ะ
ได้ได้ได้ เฮ้ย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 
ฮะ
เขาห้ามมึงเข้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาห้ามมึงเข้าอ่ะ เนี่ย ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าในบริเวณนี้ เออมึงเป็นสัตว์เลี้ยงรู้เปล่า
ไม่ใช่หมา
ตรงนี้ลาวาห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง แหงรอดอีกตรงนี้ลาวาห้า สี่ สาม มาสะเท่เลย
สไปเดอร์แมนหรือเปล่า
ตรงนี้น้ำ น้ำ
กลัวทำไมวะ กลัวทำไม
ตรงนี้ลาวาห้าสี่ สาม สองหนึ่ง เท้าติดปะวะไอ้ติด
ไอ้โต้เร็ว
อ๋อเท้าไม่ติดด้วยเว้ย เดี๋ยวดูหน้ามันดิดูหน้ามัน พี่พี่ครับพี่พี่เป็นจิ้งจกเหรอฮะ
ๆเร็วๆ
ตรงนี้ลาวาห้าสี่สามสองหนึ่งตาย นี่คือคนที่โดนลาวาตายนะครับ ตื่นได้แล้วเฮ้ย ตรงนี้ลาวาห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเค ตรงนี้ลาวาห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แน่รอดรอด
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ challenge ลาวานะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ แต่ต้องระวังกันหน่อย เออ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วย แล้วก็กดแชร์กัน และสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแหละ บาย